และตอนนี้เราอยู่กันที่มหกรรมของดีชายแดนใต้และ OTOP ทั่วไทยนะครับ ซึ่งจัดอยู่ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สุรินทร์นะครับ
เกียนนอนไม่หลับภูมิแพ้หลับง่ายหลับลึกหลับนานคือสบายสำหรับคนที่นอนไม่ค่อยหลับหลับยากและหลับตื่น
แล้วถ้าตอนนี้หลับเลย
ใช่หลับเลยไม่ใช่มันจะไม่หลับป๊อกนะพี่นะหลับป๊อกมันยาสลบ
สวัสดีครับวันนี้อากาศดีๆนะครับ มางานกันที่มหกรรมของดีชายแดนใต้ OTOP ทั่วไทยนะครับ ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์สุรินทร์นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนนะครับ ปล่อยให้ความร้อนมันอยู่ด้านนอกกัน เพราะนี่ครับ ที่นี่เป็นงาน OTOP ติดแอร์นะครับผมจากข้างนอกร้อนๆนะครับ มาก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นโซนของกินของใช้เครื่องประดับรองเท้าเสื้อผ้ามี ครบเลยจาก ทั่วไทยเลยนะครับ แล้วก็แต่วันนี้เราจะเน้นของกินเป็นหลักนะครับว่ามีอะไรให้กินบ้าง โอปันยากินะครับ
ใช่ไส้ครีมจะแซ่บกว่าหมูแดงก็อร่อยครับมันจะเป็นหมูแดงญี่ปุ่น ไม่หวานมาก
หวานกำลังดีครับใครที่ไม่ชอบหวานนะตัวนี้ ใช้ได้เลยครับโอบันยากินะครับ ตัวกลมๆตัวนี้นะจะเริ่มต้นที่ 25 บาทนะครับ ขนมปลานะครับ แต่แป้งตัวปลาจะหอมกว่า
ใช่ครับจะเป็นคนละกลิ่นกันแป้งขนมปลากับแป้งขนมโอปันยากิ
มันจะหอม
มันจะกรอบแล้วพอมันตัดกับแป้งนิดนึงแล้วก็ไส้มันจะ เข้ากันดีครับ
อิ่มแล้วไม่ต้องกินแล้วของขาวขอบคุณมากนะฝากร้านของพี่ด้วยนะครับ
เชอปังยากิครับ
เชื่อปังยากินะครับ นี่จะเป็นข้าวยำนะครับ
อันนี้เป็นของดีชายแดนใต้
จาก ของดีชายแดนใต้เลย อันนี้คือข้าวยำนะครับ เป็นหน้าตาของข้าวยำที่ เป็นของดี จาก ภาคใต้นะครับ ก็ จะมีเครื่องก็จะมี ผัก10 ชนิดแล้วก็ที่สำคัญเลยคือน้ำบูดูลองชิมเลยครับ มันจะมีกลิ่นหอมผักนะครับ แล้วก็ กลิ่นน้ำกลิ่นบูดูไม่ได้แรงนะ
ผสมเครื่องเทศกับมีขาตะไคร้
ข้าวยำครับของ
ยะลา
ยะลานะครับ ของกลุ่มแม่บ้านชุมชนเสรีจังหวัดยะลานะครับ เดินมาประตู3นะครับ แล้วก็ ตรงมาเลย ก็มีร้านนี่เป็นข้าวแกงนะครับที่สองอย่าง ชาหอมแล้วก็เข้มครับ ตอนนี้คนลุมหน้าร้านอย่างเยอะ เขามาชักชาโชว์กัน เกี๊ยวซูล่านะครับ มีหมูมีกุ้งปูปลา
มีเด้งหมู เด้งปลาเด้งกุ้งเด้งปู
เอาผสมได้ไหมครับ อยู่ที่ซอยกลางนะครับ โกโชกเกี๊ยวเด้งครับ ประมาณประตู2ครับ เดี๋ยวมีอะไรนะกินไปเดินกันต่อครับ จริงๆแล้วอยากกินโรตี เอา มะพร้าวครับ พี่เขาบอกว่าร้อนนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึง เป็นโรตีชาชักสตูล เป็นร้านชมพูชมพูนะครับซอยกลาง พี่สวยๆโบใหญ่ๆเนี่ยโบ
มีโบสีแดงกับสีเหลือง
ร้อน มะพร้าวหอมมากเลยฮะ โรตีมะพร้าวนะจะอยู่ที่50 บาทนะครับ
บอกแล้วว่าร้อน
โชคร้ายไปไม่เจอมัตตบะ
แต่ว่าลูกค้ามาถามเยอะหลายคนแล้วทีนี้ก็ไม่แน่
มาถามกันเยอะๆนะครับว่าใครอยากกินมัตตบะไก่นะ ใครอยากกินมัตตบะไก่มากดดันร้านนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะเตรียมไว้ให้นะฝากเลยนะครับผม โรตีชาชักสตูลสีชมพูโบใหญ่ๆ ไปกันต่อครับไม่รู้ว่าจะกินอะไรกันต่อดี นะครับนี่ก็คือบะหมี่เป็ดนะครับตำนานความอร่อยจากศรีสะเกษที่ไปดังอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับกว่า10 ปีครับเฮียโอเป็ดย่างนะครับผม น้ำราดอร่อยมาก แล้วก็ตัดด้วยพริกนะครับ พริกที่เป็นน้ำจิ้มนะครับจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงเฮียโอเป็ดย่างครับมาลองกันได้นะครับอยู่ซอยกลางๆนะ ล้างปากกันที่ เคยหอมกะปิสองแลนะครับ น้ำจิ้ม homemade นะครับ จากหาดใหญ่
กะปิโหวมันจะเป็นสูตรของทางหัวหิน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นกะปิหวานก็คือจะเป็นสูตรทางใต้ แล้วก็จะเป็นกะปิแห้งตัวนี้ก็จะรู้จักกันที่จตุจักร แล้วก็จะมีน้ำปลาหวานค่ะ น้ำปลาหวานแจ่วปลาร้าแล้วก็พริกเกลือลาว ถ้าเกิดว่ากินกับมะม่วงแล้วเกิดเป็นการ mix กันอ่ะจะอร่อย
ตอนนี้หน้ามะม่วงที่บ้านใครนะเยอะแต่ขี้เกียจทำน้ำจิ้มนะ มาร้านนี้นะ
โปรโมทเลยว่ามะม่วงบ้านใครเยอะมากินมาเอาน้ำจิ้มไปได้เลย
อันนี้จะไม่เผ็ดมากนะพี่เขา mix มาให้แล้วนะครับ
เป็นได้
เพชรสิงคโปร์ข้างหลังจะขายมะม่วงน้ำปลา
แวะกันมาได้นะครับ ที่ เคยหอมเคยก็คือกะปินะครับ
ใช่ค่ะ
เคยหอมหรือกะปิหอมนั่นเองนะครับ มหกรรมของดีแดนใต้นะครับ OTOP ทั่วไทยนะครับผมวันนี้ 9 ถึงวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ครับที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สุรินทร์นะครับผมมีจนถึงวันที่ 18 เลยวันสุดท้ายนะครับ เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 3 ทุ่มนะครับ และ ก็เป็นเต็นท์ติดแอร์เย็นๆนะครับ เดินกันให้ฉ่ำแล้วก็มานั่งกินแบบเย็นๆกันได้นะครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ